นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในฟาร์ม หัวมันหยองดีเนาะครับลุง เห็นว่าที่ว่านำเข้า ตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้ นี่บ่ นี่พ่อพันธุ์ โอ้ ไข่หำมันใหญ่แหละ อ๋อ ตัวผู้ ตัวผู้ เดอะซัน เดอะซัน เฮ้ย เจ้าของยังไง โอ้ มันกินอาหารข้น ฝุ่นข้าวโพด อุ้ย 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 หม้อ หม้อ งัวน้อยนะครับ งัวน้อย โอ้ CY อุ้ย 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 หม้อ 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 ไปเบิ่งข้างหลังอีกนะครับ มีอีกนะครับ เป็นทุ่งเลยนะครับ หลายคัก นี่ก็มีชาโลเลกับบราห์มันนะครับ นี่ ท่านี้จะเป็นสีขาวนะครับ เลือดร้อยคือกัน ท้อง เบิ่งงัวเขา โอ้ หลายคัก อยู่นี่ก็ทั้งนำเข้านะครับ ทั้งเฮ็ดพันธุ์เองนะครับ เยอะมาก เยอะมาก ทางพุ้นหมอกำลังสิผสมเทียมงัวนะครับ กับบราห์มันนะครับ เลือดร้อยขาคือสั้นแท้บุญ <laughs> จวดอีหลีนะครับ นี่ก็ชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่ นี่ก็เฮ็ดแบ่งเป็นล็อกไผล็อกมันนะครับ โอ้ ขายขี้แต่ละเทื่อนี่รวยแล้ว นี่กำลังผสมเทียมงัว จกหีงัวนะครับ เบิ่งงัว ป้า คักอีหลี พื้นที่นะครับ ประมาณ อยู่นี่ประมาณหนึ่ง ที่เลี้ยงงัวกับปลูกหญ้าครับ มีประมาณ 10 ไร่นะครับ รวมๆ ประมาณ 25 หรือ 25 ไร่นี่แหละ บ่ผิด เดี๋ยวไปเบิ่งเขาผสมเทียมงัวนะครับ สนิส โอ้ย กูบ่ได้ทับให้มึงดอก